สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม นี่ก็อยู่ผมครับช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับนี่พามา รับงานขุดสระครับนี่สระเล็กๆครับไม่ใหญ่มากมายนะครับเนาะ ก็นี่ครับประมาณนี้ครับภาพอาจจะสั่นหน่อยนะ เอฟ ซี นะ ว่าใช้ขากล้องจับครับนี่ นี่ประมาณนี้ครับสระก็สิบห้าคูณยี่สิบนะครับผม สระสิบห้าคูณยี่สิบนะครับเหมา เอ่อ หมื่นหกนะครับเหมาหมื่นหก แต่ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับกำลังเขี่ยคูเขี่ยอะไรอยู่ครับ สิบห้าคูณยี่สิบหมื่นหกก็ถือว่าไม่แพงนะครับไม่แพง ก็เป็นคนรู้จักกันครับ ก็เลยจัดให้หรือว่าที่ไหนแพงก็ ว่ากันไปครับ กำลังเคลียร์คันคูครับมากับ เอส เจ็ดร้อย ของเราครับนู่นจอดอยู่นู่นแหละซีเอ้ย ตากแดดตากฝนตากลมอยู่นู่นแหละ โอ้ กำลังเริ่มเก็บคูเก็บอะไรครับเก็บคันสระให้มันเรียบร้อยครับ จะได้ส่งงานนะครับเนาะเพื่อ เป็นการไม่เสียเวลาครับรีบทำรีบเสร็จรีบไปครับ งานเรา เยอะแยะครับ งานท่วมหัวครับผมช่วงนี้ อยู่กับมาร์คไฟสองร้อยครับวันนี้ เก็บตับแต่งคูคันสะไปครับ อยู่กับผมไม่มีอะไรมากมายครับมีสาระบ้างอะไรสาระบ้างเนาะ เอฟ ซี เนาะเหมือนที่เราเคยคุยกันก่อนหน้านี้นะครับผม ก็หลังจากเมื่อวานครับไป เอ่อไปอะไรนะ ไป ย้ายคอนโดมาครับ ไปย้ายคอนโดมาโอ้หวาดเสียวมากครับ เอฟ ซี หวาดเสียวมาก ล้อนี่โดดเป็นโดดครับหนักด้วยครับเป็นเหล็กเอ่อ เหล็ก H-beam หน้าแปดนะครับผมแล้วก็เหล็ก H-beam หน้าสี่ทั้งหมดเลยครับแล้วก็ยัดไส้ยัดอะไรอีกโอ้ มาตรฐานมากครับ ไมโครเราก็ไม่ได้อาจจะระบีครับอาจจะมีเสียงก็แก๊กๆบ้างนะครับนะนิดหน่อยครับ ไม่เป็นไรนะครับผม ธรรมชาติครับ นี่ก็จะเป็นสาวของเราครับเสร็จแล้วนะครับนี่ ฝีมือก็ พอใช้ได้ไหมครับ ไม่เน้นสวยเท่าไหร่นะครับผมแต่ความลึกสามเมตรห้าสิบครับงานนี้ เจ้าของบอกว่าเอาลึกพอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่ลึกมากครับ สามเมตรห้าสิบนี่กำลังดีเลย ถ้าลึกกว่านี้ก็ขึ้นลงลำบากครับเวลาสูบปลา นะครับเนาะ จุดประสงค์ของการขุดสระก็มีหลายที่ครับทำเกษตรบ้างทำ เอ่อเลี้ยงปลาบ้างครับ หรือว่าเอาน้ำไว้ใช้สอย โอ้หลายอย่างครับ การขุดสระนี่หรือว่าขุดไว้ให้ ลูกและหลานดูอะไรงั้น เผื่อเวลามาทุ่งมานาจะได้มีน้ำล้างไม้ล้างมือนะครับผม นี่ชีวิตคนเรานี่ขาดน้ำไม่ได้ครับ ขนาดผมยังขาดน้ำไม่ได้เลย แก้วนะพี่น้องนะ ปรับเกียร์นะครับใจเย็นครับไม่รีบไม่รีบครับวันนี้ขับไปเรื่อยๆครับ สบายสบายอยู่แล้วสไตล์ผมไม่ซีเรียสครับ งานไม่หาครับหาแต่เรื่องครับผม ใครสนใจนะครับติดต่องาน ยกงานย้ายงานขุดงานขนงานบดงานอัด งานอะไรก็ได้ครับที่เกี่ยวกับเครื่องจักรก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองนะครับผม ย้ำนะครับศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองครับรับทุกงานครับผม รับทุกงานลองโทรมาปรึกษามาพูดคุยได้ครับ เผื่อใครอยากได้แบบนั้นอยากได้แบบนี้ก็ ว่ากันไปนะครับนะ ผมไม่ซีเรียสครับไม่เคยขัดครับจัดให้ตลอดครับผม เกาครับเกางานนี้เกาอย่างเดียวครับ ดินก็สวยดีนะครับไม่ถือว่าขี้เหร่ครับเดี๋ยวนี้ ดินใช้ได้เลย รถหกล้อเราก็ไม่ได้ไปดูนะครับไม่ได้ไปดูสองวันแล้ว เดี๋ยวถ้าว่างงานว่างไรเดี๋ยวผมจะพา เอฟ ซี ไป ติดตามภารกิจครับรถหกล้อของเราที่เอาไปทำสีนะครับนะ ถึงไหนกันแล้วใกล้ได้ลั่นหรือยังครับเพราะว่าเราต้องมาโมมาจัดมาเตรียมอีกเยอะครับอันนั้น ตกแต่งบ้างอะไรบ้างหลายอย่างครับ อ่ะเดี๋ยว เอาประมาณครับ ฝีมือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ก็พอขุดได้นะครับนะ ว่าผมไม่ใช่ระดับขั้นเซียนขั้นเทพนะครับ แต่ก็ พอทำพอขุดได้ครับพอไปวัดไปวากับเขาได้อยู่ นะครับนะ เดี๋ยวจะหาว่าผมขี้โม้ครับ ผมขุดไม่สวยครับแต่ว่าผมขยันครับ ใครสั่งมาแบบไหนผมจัดให้หมดเลยเกาให้หมดเลย แต่สวยไม่สวยก็ อีกทีหนึ่งครับก็ดูได้ ว่าบางทีฝีมือคนเรามันก็ไม่เหมือนกันนะครับนะบางคนก็แนบเนียนมาครับ คนขับแมคโครนี่ยอมรับเลยครับคนไหนที่พูดได้สวยๆนี่โอ้ผมยอมรับฝีมือเขาเลย สุดจัดครับเพราะว่า เราก็ ขับแต่งานชาวบ้านครับไม่ค่อยได้ขุดร่องขุดอะไรเหมือนเขา บางทีงานรับขุดร่องขุดสวนมานี่ผมไม่รับเลยครับบางครั้งถ้าว่าเจ้าของเขาแบบอยากได้สวยๆนี่ผมไม่กล้ารับเลยครับ เนื่องจากว่ากลัวทำให้เขาแบบไม่สวยแล้วเขาเสียใจครับ ก็เลยไม่กล้ารับนะครับนะ ผมจะเน้นเป็นนี่ครับงานขุดสระแบบนี้มากกว่าครับนี่ ขุดสบายสบายครับเสร็จแล้วก็รับตังค์กลับบ้านครับ ไม่ต้องอะไรมากมายครับสำหรับผมครับ ไม่มีคุยครับลุยอย่างเดียว ก็สระลูกนี้ก็ใช้เวลาขุดที่เอ่อ หกชั่วโมงนะครับผม หกชั่วโมงครับ เสร็จครับผมหกชั่วโมงนี้ เพราะว่าตอนนี้มัน ห้าชั่วโมงแล้วครับตอนนี้เข้าห้าชั่วโมงก็เคลียร์คันอีกชั่วโมงหนึ่งพอดีแล้วครับ ทางจอดเล่นจอดอะไรอีกเนาะ รวมๆแล้วก็หกชั่วโมงครับไม่งั้นก็ห้าชั่วโมงกว่าๆก็เสร็จแล้ว นะครับนะ เดี๋ยวฟันก็เริ่มหมดแล้วครับฟันเริ่มหมดแล้วตอนนี้ ยาวไปยาวไปชึบชึบนะครับนะ นี่ เกาอย่างเดียวครับผมเพราะว่า เรา ยังไม่เก่งครับเลยเอ่อไม่สามารถที่จะ กะดินได้พอดีนะครับเนาะผมก็เลยใช้วิธีที่ ขึ้นมาเกาหลังเกาอะไรให้มันเสมอครับ ก็ใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวก็เสร็จแล้วครับ เพื่อความสวยงามของลูกค้าครับ เดี๋ยวเสร็จนี้ก็กลับอูก่อนนะครับฝนจะตกแล้ว เดี๋ยวไปตักลูกลังที่อูปลาเราอีก ตักลูกลังปรับพื้นที่ รถก็โยกครับโยก เกาอย่างเดียวครับวันนี้ อย่าลืมนะใครมีงานมีการอะไรก็เรียกใช้บริการมาได้นะครับผม รับทุกงานจริงๆครับ อ่ะตอนนี้ก็ ปรับเสร็จหมดแล้วครับ ปรับคันคูเขี่ยขอบสระอะไรเสร็จหมดแล้วครับนี่ ก็ไม่ใหญ่มากครับพอดูได้ครับ โอ้ สวยงามครับ เจ้าของก็ถูกใจพอสมควรครับ อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปครับตามหน้างานเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเสี่ยเบียร์ดั้มซิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะสวัสดีครับ